วันนี้นะคะ workpoint today ค่ะ จะมาสรุปปมเรื่องของศูนย์บำบัดวัดดังนะคะ ที่ทางด้านหมอปลาเนี่ยออกมาแฉค่ะว่าจริงๆแล้วเบื้องหน้าดูเหมือนกับว่าจะเป็นศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดนะคะ แต่ว่าจริงๆเปรียบเหมือนกับนรกบนดินเลยค่ะ
เขาดูข่มขู่ทุกอย่างเลย
พอดีมีผู้ร้องเรียนไป
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ มาจากศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดดังที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ถูกญาติผู้ป่วยนะคะ ร้องเรียนว่าวัดเนี่ยมีการเรียกเก็บเงิน มีการทำร้ายร่างกายค่ะ แล้วก็ความเป็นอยู่ข้างในสถานบำบัดเนี่ยแออัดสุดๆนะคะ จนทนายไพศาลค่ะ และหมอปลานะคะ ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้และลงพื้นที่ไปตามคำร้องเรียนค่ะ
เหตุผลนะคะ แล้วทำไมถึงจะกลับต้องเสียหมื่นคะท่าน
จุดเริ่มต้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ ก็มาจากกรณีที่ญาติของผู้ป่วยค่ะ ไปร้องเรียนนะคะ ให้มีการตรวจสอบ ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดหน่อยที่วัดท่าพุราษฎรบำรุง ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีการซ้อมทรมาน มีการให้ทำสัญญาและเรียกค่าไถ่ค่ะ ถ้าหากว่าออกมาก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดลงเนี่ยนะคะ จะต้องจ่ายเงิน ด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนที่อยู่ด้านในราวๆกว่า สามร้อย คนค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำที่ใช้เป็นที่ขับถ่ายเนี่ยเพียงแค่ สอง ห้องเท่านั้น บรรยากาศก็แออัดนะคะ แล้วก็ไม่ถูกสุขลักษณะเท่าไหร่ค่ะ อยู่คล้ายๆกับเป็นค่ายกักกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นไปตามเรื่องของการฟื้นฟู เรื่องของทำให้บำบัดยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่เหมือนเลยนะคะ แล้วก็มีการกล่าวอ้างค่ะว่าก่อนหน้านี้มีผู้เสียชีวิตอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
นรกบนดินยังมีจริงแล้วทุกคนไม่ได้ผิดอะไร พ่อแม่ทุกคนเข้าใจว่า search เสียหมื่นสองเนี่ยเพื่อที่จะว่าให้ลูกมารักษาบำบัดเรื่องยา แต่เอาลูกมาไว้ในนี้ คนเกือบสามร้อยคนมีห้องน้ำกี่ห้องนะคะ สองห้อง แล้วมันเป็นยังไงคะตอนแรกคือมานี่เสียเงินเท่าไหร่คะ หมื่นสองแล้วเสร็จ บวชนี่สองหมื่นบวชนี่ได้อยู่ข้างนอก แต่ถ้าไม่บวชนี่อยู่ข้างในแล้วมีการซ้อมกันเกิดขึ้นไหมคะ มีซ้อมด้วย และเห็นว่าเมื่อกี้มีใครมีเสียชีวิตด้วยเหรอคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะ เวลาประมาณเที่ยง สิบห้า นาทีนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ นายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความ ก็มีการนำผู้เสียหายนะคะ ร้องเรียนที่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ตรวจสอบฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดดังกล่าวค่ะ หลังจากนั้นต่อมาในช่วงบ่ายสาม นายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความ พร้อมกับนายจิรพันธ์เพชรขาว หรือว่าหมอปลาที่หลายคนก็รู้จักนะคะ ว่าเขาเป็นมือปราบสัมภเวสีชื่อดังค่ะเดินทางมาที่วัดท่าพุนะคะ เพื่อจะมาขอดูสถานที่ แล้วก็สอบถามถึงข้อมูลการบริหารจัดการศูนย์ฟื้นฟูค่ะ มีการหารือร่วมกับหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งมีพระเลขาศูนย์บำบัดเข้ามาร่วมชี้แจงด้วยนะคะ แต่ว่าเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ก่อนที่ทางทนายความและหมอปลาเนี่ยจะถึงที่วัด ท่านเจ้าอาวาสก็มีอาการอาพาธหนักและมรณภาพลงนะคะ ต่อมาทางทนายไพศาลก็ได้ขอให้ทางศูนย์บำบัดช่วยเปิดอาคารโรงนอน ที่มีผู้บำบัดจำนวนประมาณ สามร้อย คนอยู่ภายในอาคารดังกล่าว แต่ทางผู้รับผิดชอบเนี่ยอ้างบอกว่าไม่สามารถตัดสินใจได้ หมอปลาก็เลยมีการโทรศัพท์ค่ะไปถึงนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อขอให้ช่วยเหลือผู้บำบัดที่ถูกขังอยู่ในอาคารดังกล่าวหน่อยนะคะ แล้วก็เข้ามาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยด่วนที่สุดค่ะ
ผู้ว่าครับเขาดูข่มขู่ทุกอย่างเลยครับผู้ว่าครับ แต่น้องๆทุกคนอ่ะ ผมเข้าไปคุยอ่ะเพื่อนคุยเขาน่ารักมากคือทุกคนน่ะดีใจมาก ดีใจมากแม้กระทั่ง จะมีเจ้าที่บางคนพยายามบล็อกว่าอย่าพูดแบบนี้แต่เด็กมันไม่ไหวแล้วครับผู้ว่าครับ
หลังจากนั้นเวลา ห้าโมงเย็นค่ะ นายจิรเกียรตินะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับคณะ ก็เดินทางมาถึงที่วัดค่ะ มาร่วมหารือ หมอปลายืนยันว่าตนเองเนี่ยได้รับการร้องเรียน รวมถึงมีหลักฐานยืนยันว่าสถานที่บำบัดแห่งนี้ มีการทำร้ายร่างกายผู้เข้ารับการบำบัด แล้วก็มีการกักขังผู้เข้ารับการบำบัดด้วย ในโรงเรือนก็มีความแออัดนะคะ ข้อสรุปจากการหารือก็คือนายจิรเกียรติค่ะกล่าวว่าข้อเท็จจริงพบว่าสถานที่แห่งนี้แออัดจริง เบื้องต้นเพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกฝ่าย ทางจังหวัดกาญจนบุรีจะขนย้ายผู้บำบัดทั้งหมดไปประมาณ สามร้อย คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะคะ ไปพักคอยที่ค่ายทหารศูนย์รดเขาชนไก่เป็นการชั่วคราวค่ะ หลังจากที่มีการประสานญาติแล้วก็ผู้ปกครองของแต่ละคนนะคะ เพื่อจะมารับตัวกลับ ส่วนเรื่องของการร้องเรียนให้ตรวจสอบก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะด้านผู้บำบัดที่เขาอยู่ด้านในเรือนนอนเนี่ยพอรู้ข่าวนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีการขนย้ายคนออกไปค่ะ ก็โห่ร้องแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะคะ โดยตลอดช่วงค่ำของวานนี้นะคะ ทางเพจของหมอปลาช่วยด้วยค่ะ เขาก็มีการไลฟ์อัปเดตสถานการณ์ตลอดเลยนะคะ ว่าการเคลื่อนย้ายผู้ถูกบำบัดเนี่ยเป็นไปยังไงบ้างนะคะ หมอปลาค่ะระบุว่าสภาพด้านในเนี่ยแออัดมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วราวๆสามรายค่ะ มีการเกิดโรคผิวหนังข้างในนั้นด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะบวชหมายถึงว่าคนที่ติดยาเสพติดมาบำบัดที่นี่ อยากจะบวชออกไปเนี่ยต้องเสียเงินด้วยนะคะ สองหมื่น เพื่อจะบวชนะคะ ก็เป็นการบวชอยู่ในวัดนั่นแหละนะคะ แต่ต้องเสียเงินนะ แล้วก็ใครที่อยากจะออก ไปจากศูนย์บำบัดนี้ทางครอบครัวเนี่ยต้องเอาเงินมาจ่าย ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะออกไปไม่ได้นะคะ บรรยากาศด้านในแออัดมากอย่างที่บอกอยู่กันหลายร้อยคนนะคะ แต่ว่ามีห้องน้ำเพียงแค่สองห้องเท่านั้น และเขาก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศข้างใน เราก็จะเห็นภาพห้องน้ำห้องอะไรที่ดูไม่ค่อยจะโอเคนะคะ นอกจากนี้ค่ะมีพระสงฆ์อีกจำนวนมากราว สามสิบ กว่ารูปที่อดีตเคยเป็นผู้บำบัด แต่ว่าทนสภาพข้างในไม่ไหวนะคะ ก็ต้องการออกจากวัดค่ะ ก็เลยมาบวชนะคะ เป็นพระสงฆ์ค่ะ ราวๆ สามสิบ กว่ารูปด้วยกัน
พ่อมันไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้เข้าใจว่าดูเฟซนะ หวังชื่อไง รักษาชีวิตไว้ให้รอดก็พอแล้ว
หมอปลาเนี่ยบอกนะคะว่านี่คือนรกบนดินที่เกิดขึ้นเลยค่ะอ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากจะพาลูกไปบำบัดนะคะ เพื่อที่จะรักษาอาการติดยาเสพติดอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปต้องจ่ายเงินแล้วนะคะ หลากหลายหมื่นบาทอยู่เหมือนกัน แล้วมีข้อสัญญาว่าถ้าคุณเข้าไปเนี่ยจะต้องอยู่ในนั้นให้ครบหนึ่งปี ถ้าจะออกก่อนหรือจะผิดสัญญาอะไรเนี่ยต้องจ่ายเงิน ไม่เช่นนั้นก็จะออกมาไม่ได้ด้วยนะคะ โดยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบนี้พอมารู้ทีหลังมันก็เป็นเหมือนกับการถูกหลอกให้ส่งลูกเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็คำที่หมอปลาใช้ก็คือว่าบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามีการซ้อมทรมาน มีการบังคับต่างๆ บางทีก็ถูกผู้คุมซ้อมเหมือนกันนะคะ บรรยากาศมันเหมือนกับอยู่ในนรกบนดินเลยค่ะตอนนี้ค่ะทางศูนย์บำบัดวัดท่าพุเองก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด หลังจากนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อแล้วแบบนี้จะมีโทษทางกฎหมายยังไงหรือไม่ ถ้าหากว่ามีอะไรคืบหน้านะคะ เช่นเคย workpoint Today จะมาสรุปให้ฟังค่ะ